สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ได้จัดงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติประจำปี 2565 หรือ Thailand Research Expo 2022 ภายใต้แนวคิดวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนผ่านเวทีระดับชาติที่นำเสนอผลงานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่มีคุณภาพเชื่อมโยงและบูรณาการองค์ความรู้ไปสู่การใช้ประโยชน์และพัฒนาประเทศทั้งในเชิงวิชาการนโยบายสังคมชุมชนพาณิชย์และอุตสาหกรรมที่คัดสรรผลงานวิจัยและนวัตกรรมกว่า 700 ผลงานให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงคนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับผลงานวิจัยที่ใช้ได้จริงโดยท่านดร.วิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้กล่าวว่ามหกรรมงานวิจัยแห่งชาติประจำปี 2565 ในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 17 โดยเป็นการนำเสนอผลงานนิทรรศการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่ 10และนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมไปถึงนิทรรศการการนำเสนอข้อมูลและผลงานจากเครือข่ายในระบบวิจัยทั่วประเทศ โดยเป็นการรวมนิทรรศการศาสตร์และศิลป์ งานวิจัยและนิทรรศการชุมชนเข้มแข็งด้วยวิจัยและนวัตกรรมนิทรรศการการประกวดผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษานิทรรศการนำเสนอบทความผลงานวิจัย Thailand Research Expo and Symposium 2022 ครอบคลุมประเด็นสำคัญทั้งเรื่องของงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจสร้างคุณค่าและเศรษฐกิจสร้างสรรค์งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อยกระดับสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคตรวมทั้งงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อใช้ประโยชน์เชิงการพัฒนาพื้นที่นอกจากนี้ภายในงานยังได้มีการจัดให้มีการมอบสุดยอดผลงานการวิจัยที่ได้รับรางวัลเกียรติยศ Platinum Award ซึ่งจะได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมทั้งยังมีนิทรรศการผลงานการวิจัยที่ขายได้ซึ่งมีผลิตภัณฑ์จากผลงานวิจัยที่ขายได้จริงผลงานการวิจัยที่เป็นผลสำเร็จจากหน่วยงานในระบบวิจัยทั่วประเทศรวมถึงผลงานการวิจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากทางวช.ซึ่งถือเป็นเวทีที่จะเผยแพร่การดำเนินงานของทางวช.ในการสนับสนุนและผลักดันงานวิจัยและนวัตกรรมไปสู่การใช้ประโยชน์ให้เป็นรูปธรรมได้มากที่สุดค่ะ